เนี่ยได้แล้วได้
มีการจัดนิทรรศการการแสดงผลงานการดำเนินงานของโรงเรียนแกนนำการจัดการเรียนร่วม
สี่กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการจัดนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงาน โรงเรียนแกนนำจัดการการเรียนร่วม ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาหนองกรุงศรีสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง ที่
เรียน
โรงเรียนสายปัญญาสมาคม โรงเรียนบ้านหนองชุมแสง ก็ได้นำ ผลงาน พิเศษมาร่วมแสดงนิทรรศการด้วย นะนำโดยคุณครูสายเย็น
สวัสดีค่ะ
อืม
คุณครู somjit kroo ครอง
สวัสดีค่ะ ครับผม
และผม นายทองจันทร์ นริยา
อืม
นายณรงค์ มะลิจันทร์ พี่เลี้ยงเด็กพิการ แอล ดี โรงเรียนเรียนร่วม โรงเรียนจุฬาสินธวานนท์ ก็ได้มาจัดนิทรรศการการแสดงผลงาน ทางวิชาการที่ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา อำเภอหนองกรุงศรี สพปกาฬสินธุ์เขตสอง ณ โรงเรียนสายปัญญาสมาคม
ส่งไปบอกอ่าแนะนำ
แนะนำ
โอเคป่ะคะ สวัสดีค่ะดิฉัน คุณครูท่านัญญาเหล่านายอ มาจากโรงเรียนชุมชนหนองหินวิทยาคารวันนี้มาจัดนิทรรศการเกี่ยวกับเด็กที่มีความต้องการพิเศษประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้สำหรับคณะที่มาในวันนี้นะคะท่านแรก คุณครูวิจิตาภูผายางค่ะเป็นครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนหนองหินวิทยาคารและก็ท่านนี้นะคะคุณครูสราวุธประเสริฐสังค่ะหัวหน้าวิชาการโรงเรียนชุมชนหนองหินวิทยาคาร สำหรับวันนี้นะคะโรงเรียนชุมชนหนองหินวิทยาคารได้นำ สื่อการเรียนการสอนนะคะสำหรับเด็กที่มีความบกพร่อง ทางการเรียนรู้นะคะ มากมายหลายอย่างนะคะที่นำเสนอในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบฝึกทักษะนะคะทางด้านการอ่านการเขียนนะคะแล้วก็แบบฝึกการคิดคำนวณนะคะ ของคณิตศาสตร์นะคะ เพื่อ พัฒนาการเรียนการสอนของเด็กที่มีความ บกพร่องทางการเรียนรู้นะคะท่านใดสนใจนะคะก็เชิญชมได้ค่ะที่บูธของโรงเรียนชุมชนหนองหินวิทยาคารขอบคุณมากค่ะ
ครับ
จะมาเพิ่นจะมาเอา
โอเค